ไปต่อกันที่รองเลขาธิการกพฐ.เป็นประธานโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายทีพวังคนันรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยนางสุดาสุขอ่ำรองเลขาธิการคุรุสภา เป็นประธานในพิธีโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี โรงเรียนภัทรยานวิทยาที่วัดสำโรง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมสำหรับโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้เป็นที่เข้าใจแก่นักเรียนผู้ปกครอง เป็นการสืบสานวัฒนธรรมของชาติ และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน รวมถึงนักเรียนจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ได้ศึกษาธรรมะ ฝึกสมาธิ ทำจิตให้สงบ สามารถนำความรู้และการฝึกปฏิบัติจริง มาใช้ในการพัฒนาตนเองและสังคมต่อไป โดยการจัดโครงการบรรพชาสามเณรในครั้งนี้ มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 62 คน